สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ป่าบงเปียงนะคะ แล้วก็เรามีรถสองคันก็เออฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอ้โอ้ ทิ้ง รอ
และตอนนี้พวกเราแก๊งมอเตอร์ไซค์กำลังเดินทางไปครับ ไอ้พวกรถยนต์
ป่าบงเปียงแล้วครับ
เจอกันพวกมึงตามกูไม่ทันหรอก
จริง
ลุย ตอนนี้นะครับ มีเหตุอุบัติเหตุนิดหน่อย คือผมจะเอารถจอดไว้นี่ครับเหลี่ยม <laughs> นั่งรถยนต์ไปดีกว่า ร้อน สวัสดีครับ ไปคนเดียวครับ ขออาสาติดรถไปด้วยคนหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราถึงจุดตรวจหนึ่งแล้วนะครับทุกคน สวัสดีครับ นะครับนะครับ นะครับ
หืมครับ
อินทนนท์ไปทางไหนครับนะ
ตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อ๋อ
แล้วก็ตรงยาวเลยครับ
อ๋อโอเคครับ
ตอนนี้เราอยู่ กันด่านที่หนึ่งแล้วนะครับผม อันนี้คือ
เดี๋ยวเราไปถึงเราหาเลยเนาะอันเนี้ย
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงป่าบงเปียงเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากไปหลงกันมาพอสมควร ครับ นี่คือ วินมอเตอร์ไซค์ที่นี่นะครับ ออกมารับเรานะครับ
ครับครับผม
แล้วดูทางเดี๋ยวให้ดูทาง
Oh, oh, Omito for the beat.
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากเส้นทางทรหดมากๆ เรามาดูบรรยากาศที่ห้องพักกันดีกว่า ครับสัมภาษณ์หน่อยครับเอารถขึ้นมาเป็นไงบ้างครับ
ชิลครับผม สนุกมากเลย
สนุกมากเลยครับทางเมื่อกี้
ถูกต้องฮะ
อันนี้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ฮ้อนเว้ย
เฮ้ย พระเอกเอ็ม
นั่งปะ
วี เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยนั่งตากแดดหมอฮ้อน
เฮ้ย นั่งตากแดดด้วย คุณทำอะไรเนี่ย
ร้อนครับ
โอ้โห มาดูบรรยากาศข้างนอกกันดีกว่าครับ ลงหักไปเนี่ย โอ้ยเฮ้ย
ตกลงไปกันล่าง
ครับเราจะมารีวิวที่นอนของเราในวันนี้กันนะครับ ดู ข้างนอกนะครับ สามารถนอนได้เจ็ดคนแล้วมีข้างในอีกสองที่
โอ้โห
วันนี้จะนอนเลี้ยง
ดูนะครับ มีเตียงขนาดใหญ่หนึ่งเตียง
โอ้โห
แล้วก็มีเตียงเสริมอีกโอ้โห
เปิดไฟดิเปิดไฟดิข้างในนู่นไปนู่นนู่น
เปิดไฟนะครับเปิดไฟนะครับ
โกกจริง
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยซ้อมเลย
ส่วนผมนอน
หนึ่งสองสาม
ข้างนอก
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหกสิบเจ็ดเออพอดีเลย
อากาศดีไหมครับ
ดีค่ะ
อากาศดีมากเลยนะครับ
ยกของไป
ไหนไหนพาทัวร์หน่อยได้ไหมครับพาทัวร์หน่อยได้ไหมครับ
เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน
โอเคครับพาทัวร์หน่อยครับ ใครรู้เปล่าคลิปคลิปหลุดใหม่อ่ะโอลิแฟนอ่ะกลางป่า
กลางป่า
เออ
สวัสดีค่ะ
ทำไมน้องใบเตยถึงช้าจังเลยครับผม
เพราะว่าคิดว่าขับมาเช้าๆถึงได้กินเลยแต่ว่ายังไม่เสร็จ
เพิ่งเริ่ม
ไม่ต้องละเอียดมากนะ
ครับพี่
เขาพ่อปลา
เตยสวยมาก อ๋อกำห้ามไว้ก็
นะครับ แล้วนี่ก็คือศิลปินท่านหนึ่งนะครับ ครับผม
มาก่อนแล้วเนี่ย
วันนี้มีอะไรกินบ้างครับ
กับแบร์ปุ๊บเปิดเลยอ่ะ
โอ้โห
ทำเองเลยนะคะปิ้งเองเลย
โอ้โหไอ้พลหล่อจัง
อ๋อไม่มีอะไรอร่อยเท่าผมนะ ตัวตัวแค่ได้ผัวขี้ค้านก็
ขาดดีกว่าเหลือมันก้อยนะ โอ้โหมันก็อยู่นานเกินละ
ปีม
เปิดแม่แอปเปิล
ปีมมีอะไรวะ
ไอ้ปีมว่าแล้ว ไอ้เปมบอกว่าปีหน้าไอ้เปมจะพาผัวมาด้วย
โอ้ขี้กูแต่กูเล่น
โอ้แต่
ปีหน้ากูก็จะเอามาเหมือนกันผัว
แต่
ไอ้สัตว์ ไอ้ฟ้าเมา มึงมาดูไอ้ฟ้าดิ พวกมึง มึง มึงดูไอ้ฟ้า ลูกลูกลูกเขาอยู่จ้ะ
กูพูดจริงนะปีหน้าเนี่ย เดี๋ยวมึงรอดูเลย
สวัสดีครับ และนี่คือผู้รอดชีวิตยามเช้าครับ
ไปไปไปห้องไปห้องไอ้มิวตื่นแป๊บนึง
โอ้โ
ทำไม
ฮะไปห้องไอ้มิวตื่น
ห
เออ
มึงอะลึงลัง
เมื่อคืนหายไปไหนมา
ไปก่อนแล้วครับ
เออ อันนี้คือรอบแรกแล้วที่มึงสรุปสี่ทุ่ม
นี่อยู่ยาวกว่างานงานก่อนชั่วโมงนึงเว้ย
เป็นไรครับ
ฮะ
เมื่อคืนเป็นอะไรขึ้นครับ
แถวบ้านเรียกทาซาน แถวบ้านเรียกทาซาน เฮ้ย มือมันเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย อ่า
มันบอกเข้าไปเลย
ทุกคน
ที่ป่าบงเปียงครับ
ตอนนี้เราต้องสอบแต่ว่าข้อสอบยังไม่ขึ้นเลย
ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว ตอนนี้เรากำลังกำลังจะมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ร้านที่อร่อยที่สุดในป่าปงเปียง นี่คือพนักงานต้อนรับนะครับ โหล มันบางไปปะ
เห็นไหมเห็นไหมมึงอย่าพิดกับมันเขาถามว่าหากนักศึกษามีเงินทุนและต้องการทำธุรกิจนักศึกษาจะสนใจลงทุนกับธุรกิจของผู้ประกอบการที่มีโรงงานหรือไม่
ไม่หรอฮะ
ถ้ากูเขียนว่า
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงน้ำตกกันที่เรียบร้อยแล้วครับ ถึงแล้ว
Oh, oh, Omito for the beat.